สวัสดีครับ พบกับผมคนเดิมครับ นี่คือเหรียญ 2 บาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามข้อมูลแล้วในการผลิตไม่ได้บอกไว้ครับ แต่ก็น่าสะสมเหมือนกัน เพราะเป็นเหรียญ 2 บาทสีทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน ตามที่เขาแชร์เขาบอกว่า เหรียญปีนี้น่าสะสม ขอให้นักผู้ติดตามดูโดยละเอียด ศึกษาโดยละเอียดครับ สวัสดีครับ